ดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แปลงนี้ฟรีค่าโอน ฟรีค่าประเมิน และฟรีค่าจดจำนองค่ะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านอยู่โซนหัวทะเลนะคะ มองหลังนี้ก่อนได้นะคะท่านรีโนเวทแล้ว พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ราคาเบาๆ 1,650,000 บาทเท่านั้น ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยทีเดียวนะคะ มีพื้นที่กว้างๆค่ะ ขนาด 56 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พร้อมกับที่จอดรถ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ทำเลดีเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ อยู่ใกล้วิโก้หัวทะเล อยู่ใกล้เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์ อยู่ใกล้ดูโฮม อยู่ใกล้แมคโคร อยู่ใกล้โฮมโปร อยู่ใกล้โลตัส และอยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ หัวทะเลจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ทางด้านผู้ขายยินดีให้คำปรึกษาและพายื่นกู้ด้วย สนใจเน้นติดต่อโดยตรงนัดหมายไปดูพื้นที่และสภาพแวดล้อมรวมถึงเอกสารต่างๆ ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ